BYD Song Plus นะครับ ซึ่งรถคันนี้เป็นรถ SUV แบบ C segment นะครับ ด้านหน้ายังคงเป็นแบบหน้ามังกรนะครับ ก็แบบรถยุโรปเลยนะแบบนี้ อันนี้เป็นทั้งบานเลยทั้งหลังคาเลยนะครับ เป็นผ้านะครับ แต่นี่ก็ร้อนหน่อยนะ จอใหญ่นะครับ ลื่นเลยอ่ะ อย่างลื่นอ่ะ ซึ่งทำให้รถคันนี้มีอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยครับ เพียง ห้าจุดเก้า วินาทีเท่านั้นครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวภายนอกภายในครับของ BYD Song Plus นะครับ ซึ่งรถคันนี้เป็นรถ SUV แบบ C segment นะครับ ที่ถือว่าขายดีที่สุดของประเทศจีนเลยก็ได้ครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ สำหรับภาษาการออกแบบนะครับ ด้านหน้ายังคงเป็นแบบหน้ามังกรนะครับ แรงบันดาลใจนะครับ ซึ่งแน่นอนไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ ซึ่งมี Daytime Running Light นะครับ นี่ลากมาขนาดนี้ แล้วก็มีเส้นกลางอีกนะ อีก สาม เส้นนะครับ ซึ่งดูแล้วก็มี detail นะครับ แล้วก็สวยงามทีเดียวทีเดียวนะครับ รถคันนี้ครับเป็นแบบ Plug-in Hybrid นะครับ ก็แน่นอนยังมีหน้ากระจังอยู่นะครับ เราเห็นกล้องนะครับด้านหน้านะครับ นั่นหมายถึงมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยครับรอบคันนะครับ และตัวนี้ก็เป็นเรดาร์นะครับ พร้อมกับด้านบนกระจกนะครับ ก็มีให้ครบเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ โลโก้ก็จะเป็นภาษาจีนอยู่นะครับ รถคันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะฮะ ด้านข้างตรงนี้นะฮะ ไม่มีช่อง อันนี้เป็นหลอก อันนี้แบบหลอกนะครับ ล้อยางเป็น จี ที ครับ จี ที นะครับ ขนาด สองสามห้า ห้าสิบ อ่า สิบเก้า ครับ ล้อ สิบเก้า เลยนะฮะ แล้วก็มีลายนะครับ เป็น ทูโทน นะครับ ดำ แล้วก็อลูมิเนียมปัดเงานะครับ ซึ่งก็มีลายแบบเป็น แอโรไดนามิก นะฮะ ตรงนี้นะฮะ กระจกมองข้างครับ มีกล้องด้านข้างแน่นอน สามร้อยหกสิบ องศาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่เปิดประตูก็มีโครเมียมนะครับ ก็เป็นแบบ keyless นะฮะ คิ้วด้านข้างเป็นโครเมียมนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมปัดเงานะฮะ เป็นแบบด้านนะครับ ตรงนี้เป็นที่ เติมไฟชาร์จไฟนะครับ เป็น พี เอช อี วี นั่นเองครับ ไฟท้ายนะครับ ก็เป็น แอล อี ดี เทคโนโลยีนะครับ นี่ดูเส้นนะครับ มายาวตลอดนะครับ เป็นเส้นคู่นะฮะ ดูทันสมัยดีทีเดียวนะครับ แล้วก็มีที่ปัดฝนด้านหลังครับ มีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ เป็นเส้นเหมือนกัน ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็มี ตัวเสาอากาศครีบฉลามครับ ด้านล่างมี อัลตราโซนิกเซนเซอร์ให้นะครับ แล้วก็มีไฟถอยตรงนี้นะครับ รวมทั้งมีตัวกล้องหลังครับ Trunk Open มีเครื่องหมายไว้ตรงนี้นะครับ สามารถกด นี่ฟ้าเป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ สะดวกสบายฮะ มีปุ่มกดนะครับ และแน่นอนมีที่ดึงให้ด้วยนะครับตรงนี้ มาดูด้านท้ายกันครับ มีอะไรบ้าง ดึงออกมาปั๊บเหมือนกันฮะ เป็นที่เติมลมยางนะครับ ซ่อม ตรงนี้สามารถดึงมาได้ครับ ปิดนะครับ หรือจะถอดก็แบบรถยุโรปเลยนะ แบบนี้นะครับ เบาะสามารถพับได้อยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ได้มีปุ่มกดอะไรตรงนี้นะ นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในนะครับ เบาะ two-tone นะครับ มีเส้นสีส้มนะฮะ สีน้ำตาล stitching สีส้มนะครับ นี่ครับที่ปรับเบาะอยู่ตรงนี้ใช้ดึงครับ ใช้ดึง อ๋อ เอนได้นะฮะ นี่สามารถเอนได้ครับ ดูความสบายของเบาะก่อน เบาะมีความหนานุ่มนะครับ เบาะสามารถเอนได้ครับ headroom สี่นิ้วครับ นี่ตรงนี้ดึง ก็แปลกดีครับ ใช้ดึงเอา ดึงมาก็พับมาได้ นี่ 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 ดูนะฮะ พับมาได้ แต่ตรงนี้เป็นขั้น ขั้น จะไม่ได้เรียบเสมอกันนะครับ เป็นขั้น ตรงนี้ก็มี armrest ให้นะครับ มีที่วางแก้ว แอร์อะไร หลังมี ยู เอส บี สองจุดนะครับ ยู เอส บี เอ สองจุด อันนี้มาตรฐานนะฮะ คล้ายๆกัน นี่มีที่ใส่ iPad ได้นะครับ Sunroof อันนี้เป็นทั้งบานเลย ทั้งหลังคาเลยนะครับ เป็นผ้านะครับ แต่นี้ก็ร้อนหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าเป็นเบาะไฟฟ้าฮะ ด้านนู้นไฟฟ้าด้วยใช่ไหมฮะ คู่หน้าเลยนะครับ จอใหญ่มากนะครับ นี่ สตาร์ทก็เหมือนเดิมนะครับ กดตรงนี้ ปุ่มต่างๆนะครับ ก็เป็นมาตรฐานตรงนี้นะครับ confirm โอ้ จอใหญ่นะครับ ลื่นเลยอ่ะ อย่างลื่นอ่ะนะครับ มีแอป ต่างๆนะฮะ สามารถ ปรับหมุนทิศทางได้นะครับ สำหรับคนขับจอก็ใหญ่นะครับ นี่ถือว่าจอใหญ่เลย พวงมาลัย multifunction อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น wireless charge นะครับ วางตรงนี้นะฮะ แล้วก็เกียร์นะครับ แหมมีลูกเล่นสีสันนะครับ มี volume นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นพวกระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันวิ่ง อี วี นะครับ หรือ เอช อี วี ได้หมด มีโหมดด้วยนะครับ ตัวนี้มีโหมดในวิ่งแบบต่างๆนะครับ ถนนนะครับ อันนี้ก็โหมดนะครับ โหมดมี Eco นะครับ Sport นะครับ Normal นี่มีสามโหมดนะฮะ ด้านนี้เป็นที่ใส่ของนะครับ อย่างลึกเลยนะครับ ลึกมาก นะฮะ เบาะนุ่มสบายนะครับ มีการดีไซน์ เปิดซันรูฟ อ๋อ นี่ สัมผัส ใช้สัมผัสเอา ซันรูฟ ใช้สัมผัสครับ มาบานมันล่ำเลยนะฮะ บานใหญ่มากนะครับ ปิด บานใหญ่มากนะครับ ก็มีทั้งกระจกนะครับ แล้วก็เป็นม่านปิดอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ครับ สำหรับเครื่องยนต์ครับ เป็นระบบ Plug-in Hybrid นะครับ จะมีเครื่องยนต์ สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร เทอร์โบนะครับ ให้กำลัง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าฮะ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า พร้อมกับใช้แบตเตอรี่แบบ Blade Battery นะครับ ขนาด สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาวครับ ซึ่งทำให้รถคันนี้มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ครับ เพียง ห้าจุดเก้า วินาทีเท่านั้นครับ เอาครับ ตอนนี้เราอยู่บน
ส่งใช่ครับส่งครับ
BYD Song Plus อันนี้เป็น Plug-in Hybrid เครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo แล้วก็บวกแบตเตอรี่ ไป อัตราเร่งครับ มา ใช้ได้นะครับ ศูนย์ถึงร้อยหน่อยฮะ ห้าจุดเท่าไหร่นะ
ห้าจุดเก้าครับ
ห้าจุดเก้า วิครับ
เบรกแม็กนิดนึงครับขอบคุณครับ
ปัง โอ้โห
ตรงนี้ก็ จะให้ดูเรื่อง handling ครับ แล้วก็เราข้างหน้าเป็นโค้งแคบ
อ่า อืม
ความเร็วก็ สี่สิบห้าสิบ ได้อยู่ครับ ลองดูครับ
อ่า ป๊าบ โอ้
ขวาครับ แล้วก็ซ้ายครับ น่าจะเป็นโค้งขวากว้างๆนะครับ ความเร็วใช้ได้ ห้าสิบถึงหกสิบ ได้อยู่ครับ
อืม
ซ้ายมาเดี๋ยวเราจอดหยุดนิ่งครับ สถานีถัดไปจะเป็นเรื่องเสียงนะครับ และแรงสั่นสะเทือนที่เข้ามาในตัวรถครับ เราจะวิ่งผ่านตัว speed bumper ความเร็ว
อืม
สามสิบสี่สิบ วิ่งผ่านไปได้เลยครับ
อืม
ซ้ายครับ นี่จะเป็นโค้งขวากว้างๆอีกหนึ่งจุดครับ แล้วก็ต่อด้วย lane change ในจุดสุดท้ายครับ change ก็ ห้าสิบ ได้ถึง หกสิบ ครับ ขวาแล้วก็ซ้ายเป็น double lane change ครับ ตรงนี้ชะลอความเร็วครับ เลี้ยวขวา เราจะวิ่งอีกหนึ่งรอบครับ